นี่คือ สิบ สนามบินที่มีวิวทิวทัศน์สวยงามที่สุดในโลกสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า จุดลงจอดที่ทำให้หัวใจเต้นแรงราวกับอยู่ในภาพยนตร์ฮอลลีวูด แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันบอกว่าการจัดอันดับนี้ไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงาม แต่ยังซ่อนความเสี่ยงและการถกเถียงที่หลายคนมองข้ามล่ะ อ่านต่อเพื่อค้นพบว่าทำไมสนามบินเหล่านี้ถึงน่าจดจำและเตรียมตัวพร้อมที่จะโต้แย้งในความคิดเห็นของคุณเอง หากใครเคยเดินทางด้วยเครื่องบินคงต้องยอมรับว่าช่วงเวลาที่เครื่องบินกำลังลดระดับความสูงเพื่อเตรียมลงจอดที่สนามบินนั้นเป็นช่วงที่ตื่นเต้นและน่าตื่นตาตื่นใจมากที่สุด เพราะหลายคนมักจะจ้องมองออกนอกหน้าต่างจมูกแทบแตะกระจกเพื่อชมวิวทิวทัศน์อันงดงามที่โอบล้อมรันเวย์นั้นๆช่างน่าอัศจรรย์ราวกับว่าเครื่องบินกำลังนำเราเข้าสู่โลกอีกใบหนึ่งเลยทีเดียวสนามบินเหล่านี้ไม่ใช่แค่ประตูสู่จุดหมายปลายทาง แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยสายตาที่สร้างความประทับใจให้กับนักเดินทางทุกคน และนี่คือจุดที่หลายคนอาจตกหล่น การศึกษาของออลคลีซึ่งเป็นองค์กรผู้เชี่ยวชาญด้านประกันภัยการเดินทางได้ทำการสำรวจอย่างละเอียด โดยติดตามและวิเคราะห์ช่วงเวลาการลงจอดที่สนามบินต่างๆ เพื่อดูว่าสนามบินไหนที่สามารถดึงดูดความสนใจของผู้โดยสารได้เร็วที่สุดและรักษาความสนใจนั้นไว้ได้นานที่สุดเป้าหมายหลักก็คือเพื่อให้ข้อมูลอันมีค่าแก่ผู้ที่กำลังวางแผนจองตั๋วเครื่องบินเพื่อเตรียมตัวสำหรับการเดินทางที่ไม่ธรรมดา แต่ที่น่าสนใจคือการศึกษานี้ไม่ได้พิจารณาแค่ความสวยงามของภาพนิ่งแต่ยังใช้เทคโนโลยีติดตามการมอง Eye Tracking เพื่อวัดว่าผู้โดยสารจ้องมองไปที่ไหนและนานแค่ไหนในช่วงการลงจอด ลองนึกภาพดูสิครับ ถ้าคุณเป็นนักเดินทางมือใหม่การเข้าใจวิธีการประเมินนี้จะช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้น แต่ละสนามบินจะได้รับคะแนนจากสองเกณฑ์หลัก เกณฑ์แรกคือความเร็วที่ทิวทัศน์สามารถดึงดูดสายตาของผู้โดยสารได้ และเกณฑ์ที่สองคือความสามารถในการตรึงสายตานั้นไว้ให้นานที่สุดการศึกษานี้จึงเปลี่ยนคำชมเชยส่วนตัวของแต่ละคนมาเป็นข้อมูลวัดผลที่เป็นกลางเพื่อจัดอันดับสนามบินที่มีวิวสวยที่สุดในโลกสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า อย่างเป็นระบบ และนี่คือส่วนที่อาจทำให้หลายคนเกิดความคิดเห็นแตกต่าง แต่ก่อนที่จะเข้าสู่รายชื่อมาลองคิดดูครับว่าการจัดอันดับนี้เน้นที่ความงามตามธรรมชาติเป็นหลัก แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าสนามบินในเมืองใหญ่ที่มีวิวทิวทัศน์มนุษย์สร้างสรรค์อย่างตึกสูงหรือโครงสร้างสมัยใหม่ก็ควรได้รับการพิจารณาเช่นกัน หรือบางคนอาจโต้แย้งว่าความเสี่ยงในการบินในเส้นทางที่ซับซ้อนอาจสำคัญกว่าความสวยงาม แต่มาดูอันดับกันเลยดีกว่า อันดับที่หนึ่ง สนามบินลอร์ดโฮยออสเตรเลียด้วยคะแนน แปดสิบห้า ท่าอากาศยานบนเกาะลอร์ดโฮ รหัส แอล ดี เอช ซึ่งเป็นมรดกโลกของยูเนสโก ตั้งอยู่ห่างไกลในออสเตรเลียเป็นสถานที่ที่สร้างความตื่นตาตื่นใจตั้งแต่เครื่องบินเริ่มร่อนลงสู่รันเวย์เล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางน้ำทะเลสีฟ้าครามและภูเขาที่เขียวชอุ่มการเดินทางนี้เปิดโอกาสให้เห็นความหลากหลายทางชีวภาพที่น่าทึ่งเช่นแนวปะการังยอดภูเขาไฟและป่าทึบที่หนาแน่นผู้โดยสารมักจะได้เห็นนกหายากและสัตว์ทะเลขณะที่เครื่องบินใกล้ลงจอดทำให้การลงจอดครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเดินทางแต่ยังเป็นการชมสัตว์ป่าจากมุมสูงที่หาชมได้ยากอีกด้วยแอร์ และนี่อาจเป็นจุดที่หลายคนถกเถียง ถ้าคุณชอบการผจญภัยตามธรรมชาติคุณคงเห็นด้วย แต่ถ้าคุณกลัวความสูงหรือแสวงหาความสะดวกสบายสนามบินนี้อาจไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุด อันดับที่สอง สนามบินควีนทาวน์นิวซีแลนด์ด้วยคะแนน เจ็ดสิบเก้า ควีนทาวน์ รหัส ซี คิว ซึ่งเป็นเมืองหลวงแห่งการผจญภัยในนิวซีแลนด์มอบการต้อนรับที่สมกับชื่อเสียง โดยเครื่องบินจะบินผ่านเทือกเขาแอลตอนใต้ผู้โดยสารจะได้ชมยอดเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะที่เปิดทางสู่ทะเลสาบวาคาดปูอันใสราวกับคริสตัลภูมิประเทศที่น่าอัศจรรย์นี้ท้าทายนักบินให้บินขึ้นลงอย่างแม่นยำและในฤดูใบไม้ร่วงเนินเขาจะเปล่งประกายสีทองอร่ามและสีแดงเข้มสร้างปรากฏการณ์ตามฤดูกาลที่ยิ่งทำให้ประสบการณ์นี้พิเศษขึ้นลองนึกถึงการผสมผสานระหว่างความเสี่ยงและความสวยงามนี่คือจุดที่ผู้รักการผจญภัยจะร้องโอ๊ยแต่ นาบางคนอาจคิดว่ามันเสี่ยงเกินไปสำหรับครอบครัว อันดับที่สาม สนามบินมาเดราโปรตุเกสด้วยคะแนน เจ็ดสิบเจ็ด ท่าอากาศยานมาเดรา รหัส เอฟ เอ็น ซี เป็นการผสมผสานระหว่างความมหัศจรรย์ทางวิศวกรรมและความงามตามธรรมชาติรันเวย์ที่สร้างขึ้นบางส่วนบนเสาสูงเหนือมหาสมุทรแอตแลนติกทำให้ดูเหมือนเครื่องบินกำลังลงจอดบนผิวน้ำเครื่องบินต้องบินลัดเลาะผ่านหน้าผาสูงชันและภูเขาไฟก่อนถึงรันเวย์ที่ดูลอยน้ำเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับผู้ที่สนใจเทคโนโลยีการบินแต่ถ้าคุณกลัวความสูงสิ่งนี้คงดีแต่ในฝันเท่านั้น อันดับที่สี่ สนามบินพิตกินเคาน์ตี้สหรัฐอเมริกาด้วยคะแนน เจ็ดสิบเจ็ด สนามบินพิตกินเคาน์ตี้รหัส เอส อี ในรัฐโคโลราโด เสิร์ฟเมืองแอสเพนแห่งสกีหรูหราการบินขึ้นลงนี้ต้องใช้ทักษะสูงในการบินลัดเลาะภูเขาที่สูงกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ฟุต สร้างสิ่งที่นักบินเรียกแชมเปญแห่งการบินที่น่าตื่นเต้นในฤดูหนาวคุณจะเห็นยอดเขาหิมะขาวบริสุทธิ์และฤดูร้อนเผยหุบเขาเขียวชุ่มพร้อมดอกไม้ป่าเป็นการผสมระหว่างกีฬาฤดูหนาวและธรรมชาติแต่หลายคนอาจถกเถียงว่าการบินในที่สูงเช่นนี้ปลอดภัยแค่ไหน อันดับที่ห้า สนามบินริโอเดจาเนโร ซานโตส ดูมองบราซิลด้วยคะแนน เจ็ดสิบหก สนามบินริโอเดจาเนโร ซานโตส ดูมอง รหัส เอส ดี ยู ใจกลางเมืองริโอเดจาวมอบการลงจอดที่สะท้อนชีวิตชีวาของบราซิล ผู้โดยสารชมรูปปั้นพระเยซูคริสต์ภูเขาชูกาโลฟและอ่าวกวานาบารา ขณะที่รันเวย์ดูเหมือนยื่นลงน้ำโดยตรงพร้อมแสงสะท้อนที่งดงามเป็นการผสมระหว่างวัฒนธรรมและธรรมชาติ แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณคิดว่าสนามบินในเมืองใหญ่ควรเน้นความปลอดภัยมากกว่าความสวย อันดับที่หก สนามบินลอนดอนซิสหราชอาณาจักรด้วยคะแนน เจ็ดสิบหก สนามบินลอนดอนซิตี้ รหัส เอล ซี วาย ให้วิวเมืองที่ไม่มีใครเทียบได้เส้นทางขึ้นลงสูงชันเหนือย่านการเงินลอนดอนชมเดอะชาร์สะพานทาวเวอร์บริดจ์และแม่น้ำเทมตั้งอยู่ใกล้คานารีวาฟทำให้รู้สึกเหมือนล่องลอยกลางตึกระฟ้าเป็นตัวอย่างของการผสมเมืองสมัยใหม่แต่ผู้ที่ชอบธรรมชาติอาจโต้แย้งว่ามันไม่ธรรมชาติพอ อันดับที่เจ็ด สนามบินอินบรุกออสเตรียด้วยคะแนน เจ็ดสิบสี่ ท่าอากาศยานอิน รหัสอินแสดงเทือกเขาแอลงดงามเครื่องบินบินผ่านหุบเขาแคบโอบภูเขาตระหง่านต้องเลี้ยวหลายครั้งก่อนถึงรันเวย์เป็นการทดสอบความแม่นยำแต่จะปลอดภัยหรือเสี่ยง นี่คือจุดที่นักบินมืออาชีพจะชื่นชอบแต่ผู้โดยสารทั่วไปอาจวิตก อันดับที่แปด สนามบินพาโรภูฏานด้วยคะแนน เจ็ดสิบส สนามบินพาโร รหัส พี บี เอช ในเทือกเขาหมาลัยต้องใช้ทักษะบินสูงสุดบินผ่านภูเขาสูง หนึ่งหมื่นแปดพัน ฟุตแล้วลงหุบเขาอย่างรวดเร็วชมสถาปัตยกรรมภูฏานดั้งเดิมเป็นการผสมวัฒนธรรมและธรรมชาติ แต่ถ้าคุณคิดว่าการบินในภูเขาสูงเป็นความเสี่ยงเกินไปคุณคงไม่เห็นด้วย อันดับที่ เก้า สนามบินฮวนโชเออิราวกินแคริบเบียนเนเธอร์แลนด์ด้วยคะแนน หกสิบเก้า ท่าอากาศยานฮวนโชเออิราวกิน รหัส เซบี บนเกาะซาบามีรันเวย์สั้นที่สุดแห่งหนึ่งเครื่องบินเข้าใกล้หน้าผาผู้โดยสารเห็นภูเขาไฟและน้ำทะเลครามเป็นการผสมผสานน่าตื่นเต้น แต่สำหรับผู้ที่กลัวความสูงมันอาจไม่ใช่ความสวยที่คุ้มค่า อันดับที่ สิบ สนามบินนานาชาติแดเนียล เค อิโนเอสหรัฐอเมริกา ด้วยคะแนน หกสิบแปด ท่าอากาศยานนานาชาติแดเนียล เค อิโนเย รหัส เอช เอ็น ประตูสู่นานาชาติของโฮโนลูชมหาดไวกิกิปล่องภูเขาไฟไดมอนด์เฮดและเทือกเขาโคเราบินเหนือมหาสมุทรแล้วเปลี่ยนเป็นหมู่เกาะเขียวเป็นการต้อนรับแบบฮาวาย แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าสนามบินอื่นที่มีวิวทะเลมากกว่าควรอยู่ในอันดับสูงกว่า และนี่คือส่วนที่อาจจุดประกายการถกเถียงในยุคที่การบินมีข้อจำกัดเรื่องสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยคำถามคือ ความสวยงามของวิวทิวทัศน์ควรสำคัญกว่าปัจจัยอื่นๆหรือไม่ คุณคิดอย่างไรกับการจัดอันดับนี้ มีสนามบินที่คุณคิดว่าควรอยู่ในลิสต์หรือไม่หรือบางคนอาจโต้แย้งว่าการจัดอันดับนี้ละเลยสนามบินในเอเชียที่กำลังพัฒนา แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างเราอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยและทำไม